สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูการทำกบยางหรือว่าเหยื่อตกปลานะครับ เป็นกบนะครับ นี่อันนี้ทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้คือเสร็จแล้วเนาะพร้อมขายเนาะ
ค่ะเตรียมส่ง
ถ้าขายปลีกนี้ถ้าคนทั่วๆไปมาซื้อตัวละ60ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตัวละ60 บาท อันนี้ทำจากอะไรนะครับกบเนี่ย
ทำจากยางพาราค่ะ
ทำจากยางพาราเนาะนี่ตอนนี้ทำอยู่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับตอนนี้นี่
ขั้นตอนการลงสีค่ะ
การลงสีให้มันฉูดฉาดใช่ไหม
ใช่
แล้วปลามันก็จะชอบใช่ไหมครับ
คนชอบ
คนชอบเพราะว่าสีสันมันสวยงามเดี๋ยวไปดูทางนี้กันนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยคือมองนี่บ่ครับนี่ขั้นตอนแรกนี่
แม่น อันนั้นเป็นบอกเปล่ามัน
อ๋อตัวนี้เป็นบล็อกเนาะ
ค่ะก่อนจะเอามาลงสี
ครับนี่ครับ มาดูกันผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับวิธีการทำ กบนะครับ กบตกปลานะครับสำหรับเซียนตกปลานี่คงจะทราบดีนะครับแบบนี้ เดี๋ยวมาดูทางนี้นะครับ ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
ขั้นตอนนี้แล้วแล้วครับนี่
แล้วเราบ่เนี่ย
แล้วครับสุดท้ายครับ
สุดท้ายแล้วบ่ครับเนี่ยบานกับลงสีบ่หลังจากมองนี้แล้วเนี่ย
คือแห้ง ตรงนี้คือแกะแล้วครับ
โอ้แกะแล้วบ่เนี่ย
ครับแล้วแล้วครับ
มีขั้นตอนแรก
โอ้นี่บ่โอ้แกะออกมาเป็นแนวนี้บ่
ลักษณะโดย
นี่วิธีการแกะบ่ครับนี่แท่งเข้าไปจังซี่อ๋อนี่เรียบร้อยแล้ว
แกะออกมา
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่ตกเจ
นี่วิธีการแกะ
นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะ จะงอเป็นตัว J นะครับ3ข้อ
ครับ
เป็นแบบนี้แกะบล็อกออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่
3
อ๋อจะเป็นแบบนี้
บางคน ก็จะมีแบบอีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำต่อจากนี้เลยนะครับอีกวิธีหนึ่งจะใช้
เรียบร้อย ส่วนมากนี่ขายราคาส่งบ่ครับส่งให้ลูกค้าเอาไปจำหน่ายต่อมันบ่
แม่นครับ ครับเป็นออเดอร์มาครับ ออเดอร์สั่งมาส่งมา
เราขายทางออนไลน์เนาะ
แม่นครับ
อันในถุงนี่มันหยังครับตอนนี้ในถุงนี่
พวกงานเสียงาน
โอ
มันบ่ได้ครับแกะออกมาแล้วมันก็บ่ตรงสเปกแม่นครับ
้ บ่ มันเสีย ก็เลยคัดออก
ครับ
นะครับอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับนี่ โอ้ต้องชั่งน้ำหนักพร้อมบ่ครับ
ชั่งครับน้ำหนักใกล้เคียงกันที่สุด
บ่ให้ห่างกันแห้ง
ครับ
นี่วิธีการทำขั้นตอนสุดท้ายเสร็จแล้วแกะออกจากบล็อกบ่ครับเนี่ยแกะออกจากบล็อกมันบ่
แม่นครับแกะออกจากบล็อกแล้วก็ลอกใส่ตัวเบ็ดครับ
ข้อด้านบนนะครับ
ลอกใส่ตัวเบ็ดแล้วก็
ครับ
ใส่แพ็กเกจก็พร้อมส่งเลยตัวนี้
อันนี้คือพร้อมส่งแล้วในกล่องเลยเนาะ
ครับ
อันนี้ตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมนี่ ปากแปรบ่ครับซื้ออันนี้ซื้อเบ็ดตัวซื้อเหยื่อตัวนี้
ใช่ แม่นครับ
ใช่
อ๋อซื้อขายเฮาบอกว่าปากแปรบ่
แม่นครับ
โอ้เป็นหยังครับคือใส่ซื้อว่าปากแปร
มันมีอีกอย่างคือที่เขาเรียก
บ่ฮู้คือกัน
ซื้อเฮาเองบ่หรือจังได
เจ้าของปากแป
โอ้เจ้าของผู้เพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นปากแปร ก็เลยใส่ชื่อค่ายตามปากแปรนะครับ ชื่อปากแปรส่งขายทั่วประเทศเลยนะครับ แต่
จะมา
การทำนี้จะอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ
ตั้ง3
การทำจะอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ท่านใดสนใจก็มาดูได้เลยนะครับ ที่ เคหะชุมชนศรีสะเกษ
เราจะ
ตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษอยู่ในซอยข้างๆกับห้างแมคโครนะครับนี่ปากแปรนะครับ พี่เขาก็ทำอยู่นี่นะครับ นี่
ตัวนี้ใช้ทุ่นเป็น
นี่ครับทำกันอยู่เป็นอุตสาหกรรมครอบครัวนะครับเนาะ ทำกันครอบครัวเลย
มันจะตั้งค่อนข้างยากนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ